เนี่ยเหรอร้านสเต็กแบล็คเปปเปอร์ที่เขาว่ากันว่าคุ้ม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตะลุยร้านแบล็คเปปเปอร์สเต็กสาขานี้นะครับจะอยู่ตลาดรถไฟแถวศรีนครินทร์ชุดที่ผมสั่งนะครับจะเป็นสเต็กถาด combo ไม่รู้ว่าราคาคุ้มขนาดนี้จะอร่อยตามที่เขารีวิวกันไหม และเราสามารถดูได้พ่อค้ามารังสรรค์เมนูให้เราเลยนะครับ บอกเลยนะครับเมนูทุกเมนูสดใหม่นะครับวันนี้เราเลือกนั่งชั้นสองนะครับได้ feel สุดๆ นั่งกินชิลๆได้สัมผัสบรรยากาศโดยรอบของตลาดรถไฟคำแรกนะครับเราขอเปิดด้วยปลาทอด ไม่รู้นะครับว่าปลาที่เรากำลังจะกินนี่คือปลาอะไร ก่อนอื่นขอชิมก่อนเลยนะครับอืมคำใหญ่เกิน คำที่ สอง ต่อด้วยเนื้อนี่นะครับ เป็น signature ของทางร้านหรือเปล่า กินเข้าไป อืมกลิ่นเนยหอมมาก และนี่เป็นน่าจะเป็นไก่นะฮะอันนี้น่าจะเป็นไก่ ก็สวยเข้าไปเลยนะครับฉ่ำมาก ทีแรกไอ้เราก็นึกว่าปลาหมึกทอดที่ไหนได้ หอมทอด บอกเลยนะครับ กินเข้าไปคำแรกคืออมน้ำมันสุดๆ อันนี้น่าจะเป็นไก่ทอดที่เขาทอดเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ รสชาติก็ปกตินะครับ อร่อยไม่ได้พิเศษอะไรมาก แล้วต่อไปเฟรนช์ฟรายจิ้มแบบฉ่ำมากคำเดียวแบบจุกๆอื้อหือเราต้องซวยด้วยสลัดนะครับ เพื่อแก้เลี่ยน ตากล้องเราก็หิวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องถ่ายกินเอง นี่กินโชว์ และทุกคนคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มลองคอมเมนต์มากันได้นะครับ และนี่คือเมนูที่เรากินไม่หมด อมน้ำมันสุดๆ
เรากินไม่หมดแล้วนะทุกคน คุ้มจริงๆ สามร้อยนิดๆบอกได้คำเดียวเลยว่าเลี่ยน